ครับสวัสดีครับ FC เสียงอาจจะ ลิ้นรัวนิดหน่อย ใน FC วันนี้ผมไม่ได้ร่วมทานข้าวกับเด็กๆใน FC ให้เด็กๆกินข้าวกันเอง เนื่องด้วยวันนี้ผมเดินทางเข้าเมืองเนาะ เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงตอน บ่ายสอง เพราะฉะนั้นกินข้าวเที่ยงตอนบ่ายสองแน่นอนมันยังไม่หิว ประเด็น <laughs> มันยังไม่หิว FC แล้วก็ซัดขนมไปอีก เมื่อช่วงค่ำๆที่ผ่านมา
เดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงเลย
นะครับ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยกินข้าวเที่ยงตรงเวลาอยู่เนาะวันนี้
ไม่ บ่ายเลย
ไม่ตรงเหรอ บ่ายเหมือนกันเหรอ
ใช่
โอ้
ลุยงานเต็มที่เลย
แต่ก็ ยังช้ากว่าผมนิดนึง ผมบ่ายสองนะ FC กินข้าวเที่ยง ก็เลยมันยังแน่นพุงอยู่ อาจจะเสริมด้วยมาม่านิดหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ วันนี้ก็ให้เด็กๆกินข้าวโอ้กอะไรโอ้ หยอดบีบเลยไหมเดี๋ยวผมช่วยบีบ
ไม่ผมเอาทีละหยดสองหยดให้มันโดนไข่
อะไร ฮะ หยดยังไงให้โดนไข่
หยดเฉพาะไข่
เหรอ นึกว่าไข่ล่าง นี่ในสีนะก็กินข้าวกันแบบ ก็ครั้งแรกนะที่เห็นพวกเจ้ากินข้าวกัน4 คนนี่
ใช่
ส่วนใหญ่ก็ในโต๊ะจะมีผมตลอด
เช้าก็กิน4 คน
อ๋อเมื่อเช้าก็กินกันเองเนาะ นะ FC เมื่อเช้าก็กินกันเอง นะแปลกๆเนาะกินกันเอง
อืมหนูก็ว่าแล้ว
ฝนตกใน FC ดูดิ เมื่อกี้มันตกแรงนะตอนนี้มันหยุดแล้ว พอผมตั้งกล้องปุ๊บหยุดเลย มันรู้อ่ะมันจะได้ยินแต่เสียงฝนอ่ะเหมือนรู้ว่าผมไม่ได้ใส่ไมค์ เดี๋ยวมันจะมีเสียงฝนเยอะแยะเยอะแยะฟังคนพูดไม่รู้เรื่อง พรุ่งนี้ก็น่าจะเต็มวันนะ FC ให้ดูสถานการณ์พรุ่งนี้ เราจะขนไปได้หรือเปล่า นะสิ่งที่เราอยากเอาไปมานานแล้ว แต่พรุ่งนี้งานก็เยอะอยู่นะ ครับพรุ่งนี้งานเยอะอยู่นะ FC นะครับ หรือว่ายังก่อนเนาะ เราทำให้มันเสร็จก่อนไหมเพราะว่าพรุ่งนี้มันต้อง ใส่ ผ้าม่านด้วยนะ ผ้าม่านก็ยังไม่ได้ติด
ตาบอกว่าจะบอกลูกชายที่เสียไปแล้วว่าลูกเข้านอนพรุ่งนี้
เหรอ พรุ่งนี้ต้องไปใช่ไหมต้องไม่ได้นอนใช่ไหม
ถ้าหนูก็วันนี้ติดตามเลยไม่รู้อ่ะ แล้วแต่พี่นายแล้วกัน
ดูก่อน ให้ดูก่อนว่างานมันจะทำเสร็จให้ได้นอนหรือเปล่า ผมกลัวเอาไปแล้วไม่มีที่จะอยู่กันนะ กองอะเนาะเลย เต็มนะพื้นที่นะ เพราะพรุ่งนี้เราจะต้องปูกระเบื้องยางเนาะ เป็นกระเบื้องยาง เป็นคล้ายๆกระเบื้องพลาสติกใน FC เป็นคล้ายๆเลโก้นะต่อ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่
อร่อยมากเลย
เหรอ ดี นะโอเคครับ FC ก็ทานข้าวกันสุดเหงานะฮะ 4 คน นะ
กินแบบไม่มองหน้ากันเลยอ่ะ
ใช่
หิว
ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ